ครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนะครับสมุทรสาครนะครับ กับบริษัทสยามประตูเหล็กนะครับ ที่นี่เราก็ติดตั้งในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับระบบ on-grid นะครับขนาด สามสิบสี่จุดแปด กิโลวัตต์นะครับเพื่อช่วย save ค่าไฟฟ้านะครับเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับต่อเดือนนะครับ เดิมที่นะครับโรงงานที่นี่ก็คือผลิตประตูเหล็กเนาะสำหรับพวกประตูสำเร็จรูปนะครับ ใช้ค่าไฟนะครับเดือนละประมาณ สองหมื่น บวกลบนะครับประมาณนี้นะครับ ลูกค้าอยากจะ save ค่าไฟนะครับช่วงกลางวันเป็นหลักนะครับ ก็คืออยากจะ save ประมาณสักเดือนละ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็เลย แนะนำในส่วนของการติดตั้ง ระบบ on-grid เข้าไปนะครับตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็แผงติดตั้งอยู่บนด้านบนหลังคานะครับ เป็นหลังคาโลซิ่งนะครับ ทีนี้ก็ติดตั้งในส่วนของราง walkway นะครับ เอาไว้เดินทำความสะอาด แล้วก็ตัวท่อน้ำนะครับที่ใช้กับภายนอกนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตู้ไฟต่างๆ ในการ run ระบบทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงติดตั้งยังไงนะครับ ระบบไหนบ้างนะครับ ครับตามผมเข้ามาเลยครับ ในส่วนนี้เราก็มาดูในส่วนของงานติดตั้งนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็พวกระบบตู้ไฟต่างๆนะครับ ก็ดูในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะครับ อันนี้เป็นขนาด สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ เป็นไฟแบบสามเฟสครับ อันนี้ก็รับประกันยาวนานนะครับ สิบ ปีนะครับ ดูแลกันให้ยาวๆเลยนะครับ อ่าส่วนตัวฝั่งตู้นะครับตู้ commander นะตัวนี้จะเป็นตู้ commander box ในส่วนของฝั่ง เอ ซี นะครับ มีอะไรบ้างนะครับในตู้ ก็จะมีตัวเด่นๆเลยก็จะเป็นตัว อาร์ ซี บี โอ นะครับ เป็นเบรกเกอร์สามเฟส อาร์ ซี บี โอ ไม่เกิน ห้าสิบ ขนาดไม่เกิน ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวบนก็จะมีส่วนของ Surge นะครับ เอ ซี ฝั่งอ่า protection ในส่วนของการกระชากของฝั่งการไฟฟ้านะครับ ตัว Smart Meter นะครับ เอาไว้ในส่วนของการจับอ่านค่านะครับ การใช้ไฟภายในตัวโรงงานเนาะ ว่าใช้ไฟเท่าไหร่อินเวอร์เตอร์ต้องผลิตเท่าไหร่นะครับทำให้ cover พอดีนะครับ ก็ในส่วนของการลิงก์สายต่างๆนะครับ ในตู้สาย ground นะครับ ทุกอย่างก็ติดตั้งให้แบบมาตรฐานนะครับ รางก็เป็นรางไวเวนะครับรางรางเหล็ก นะครับ จุดหนึ่งที่สำคัญตัวการทำงานของตัวเครื่องครับ เราสามารถดูผ่านมือถือของเราได้นะครับ ว่าเครื่องทำงานเท่าไหร่ผลิตไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นการทำงานนะครับของตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะได้เก็บสถิติได้นะครับ ดูว่าเดือนนี้ประหยัดไปกี่หน่วยนะครับ ช่วยคำนวณในในส่วนของการว่าจะติดตั้งเพิ่มนะครับ หรือพอแค่นี้นะครับอ่า ส่วนตัวพวกราง support ต่างๆพวกนี้ครับโครงสร้างเหล็กเราทำ support เพื่อไม่ให้ เกิดภาระนะครับของตัวผนัง ของตัวโรงงานนะครับ ก็ทำเป็น support ทำขารับนะครับ เรียบร้อยนะครับ จุดตัวฟิวส์นะครับ ในส่วนของตัว พี วี นะครับ ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แผงด้านบนนะครับ แผงข้างบนจะเป็นแผงขนาดตัว ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ของลองจินะครับ ที่นี่ติดตั้งอยู่ทั้งหมด หกสิบ แผงนะครับ กำลังวัตต์รวมก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด กิโลวัตต์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่นะครับ สนใจอยากจะติดตั้งนะครับ หรือลดค่าไฟฟ้านะครับ save ประมาณ